ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน p e e r Sport Equipment from Japan นะครับนี่ ร้านเรานะครับ แล้วก็ ร้านอีกเพจหนึ่งของเรานะครับอีกเพจหนึ่งของร้านเราก็คือ Sneaker and Running Thailand นะครับผม ก็จะเป็นร้านเดียวกันนะครับ มี เพจ Sneaker and Running Thailand เนี่ยผมก็จะทำเกี่ยวกับ รองเท้าวิ่งนะครับรองเท้าวิ่งแล้วก็ รองเท้า sneaker นะครับต่างๆนะครับผม ก็สามารถติดต่อได้ทั้ง2เพจเลยนะครับผมเพจไหนก็ได้นะครับ ครับวันนี้ร้านเราก็จะมารีวิวอะไรนะครับเรามารีวิวรองเท้าวิ่ง ยี่ห้อ Mizuno นะครับรุ่น Wave Rider 19 นะครับผมตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับเป็น ไซส์ 29 เซนนะครับมีลูกค้าสั่งเข้ามาเราก็เอามารีวิวให้ลูกค้าท่านอื่นได้ชมกันนะครับผม เรามาดูรายละเอียดเลยดีกว่านะครับว่า Wave Rider 19 มีอะไรต่างจาก 18 ไหมนะครับ นี่ฮะ ลายผ้านะครับลายผ้า แล้วก็รูปแบบนะครับก็จะต่างกันนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ ก็ตัว 19 นี้จะเน้นผ้าเยอะขึ้นนะฮะ เน้นผ้าเยอะขึ้นนะครับ เรามาดู ด้านข้างกัน ด้านหน้าก่อนดีกว่า upper หน้าผ้าเนี่ยก็จะเป็นผ้าตะข่ายเราจะซูมให้ดูผ้าตะข่ายชัดๆนะครับ นี่เลย ผ้าตะข่ายอย่างนี้ระบายอากาศได้ดีมากเลยนะครับผม เป็นลายสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ ด้านหน้าเท้าหนังหน้าเท้าก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ มีลายวงรีอยู่นะครับ เลื่อยมาด้านเท้าด้านข้างนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับ ยางพื้นนะครับแล้วก็มีโลโก้ Mizuno เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีเงิน เวลาเราวิ่ง ก็จะสะท้อนแสง สวยงามดีนะครับผม แล้วก็มาถึงตรง ส้นเท้านะครับส้นเท้าก็จะเป็นนี่ฮะ เวฟนะครับเวฟ เดี๋ยวเราจะเลื่อยไปดูจนถึงเวฟด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ Wave Rider 19 นะครับ เป็นเหมือนพลาสติกยางนะฮะเป็นพลาสติกยางๆนะครับสวยงามมาก สีเขาเนี่ยจะ ไล่สีน้ำเงินมาแล้วก็จะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวตัวนี้น้ำเงินขาวนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีหลายสีมากนะ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม มาจนถึงส้นเท้านะครับก็ยังมีจุดๆสีน้ำเงินอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็น ตรงส้นเท้านะครับตรงส้นเท้าก็จะเป็นตรงนี้เป็นหนังนะครับ ตรงนี้เป็นวัสดุเป็นหนังนะครับ โลโก้ Mizuno นะครับผม แล้วก็ไล่มานะครับเป็น ด้านข้างนะครับด้านทางเท้าด้านในนะครับเท้าด้านใน ตรงนี้ก็จะเป็นลาย เท้าด้านในเราก็จะเห็นเวฟได้ชัดเจนนะครับ เห็นเวฟได้ชัดเจนนะครับ นี่ฮะตรงนี้ป้ายราคานะครับ อันนี้เราบินไปเอามาจากญี่ปุ่นให้ลูกค้านะครับผม นี่เลย นะฮะ แล้วก็ไล่ลงมาจนถึง ข้างเท้าด้านในนะครับโลโก้มิซูโน่ยังเป็นสีบอลเงินเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มาด้านบนนะครับด้านบน วัสดุตรงนี้นะครับเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ สวยงามนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับเชือกเนี่ยมีความนิ่มมากเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเชือกใกล้ๆ เชือกเนี่ยเป็น เหมือนไหมญี่ปุ่นอะนุ่มๆนุ่มมือดีอะนะฮะเนี่ยนุ่มๆมือดีนะครับ แล้วก็จะมาที่ลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าสังเกตดูนะฮะว่า ลิ้นรองเท้าเนี่ยเขาก็จะมี ลายโลโก้มิซูโน่อยู่ นะครับที่พื้นสีดำเนี่ย จะมีลาย โลโก้เขาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกข้างดีกว่าตรงนี้ข้างนี้มันมัดไปละ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ข้างนี้จะเห็นชัดนะฮะ นี่เลย ลายโลโก้มิซูโน่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ชื่อรุ่น ชื่อยี่ห้อนะครับรองเท้า นะครับมิซูโน่ ไล่มาถึงนะครับ ตัว insole ด้านในนะครับ insole ด้านในเดี๋ยวเราแกะ insole ด้านในมาให้ดูนะครับ insole ด้านในทำหรูหรามากเลยนะ แล้วก็นี่ฮะตัว ข้างในจะเย็บดีมากเลยนะครับเย็บดีมากตรงนี้ก็จะเป็นยางสีเหลืองๆนะครับ insole ของเขาเนี่ยจะนิ่มนิ่มนุ่มนะครับ เป็น เหมือน ลื่นๆเหมือนกำมะหยี่อะ นุ่มเท้าดีนะผมว่าใส่แล้วน่าจะนุ่มดี นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น วัสดุ รับแรงกระแทกนะฮะ วัสดุ insole ข้างใน รู้สึกว่ากดไปเนี่ยเขาจะคืนตัวได้เร็วดีนะครับ วิ่งแล้วจะไม่ย้วยไม่อะไรอย่างนี้นะฮะ นี่เลย insole ขอบจะตั้งไม่สูงนะครับขอบตั้งแค่นี้นะฮะตรงนี้ก็เป็นโลโก้มิซูโน่นะครับผม ก็ ทีนี้เรามาดู insole เราดูร่องรองเท้าไปแล้วดูพื้นดีกว่า นี่ครับพื้นรองเท้าก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่เลยลายดอกยางเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเวฟนะครับเวฟเป็น เวฟสีใสๆนะครับใสๆขุ่นๆนะฮะ นี่ มาดูใกล้ๆกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Mizuno นะครับผม X10 นะครับ เทคโนโลยี X10 ของเขา นะครับ ตรงนี้ก็จะ ชัดๆตรงเวฟ นะครับ ตรงเวฟก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะ เวฟเนี่ยเรากดได้เลยนะครับ นุ่มดี แต่ว่าก็คืนตัวเร็วนะครับ มันจะช่วยในการ ให้มีแรงผลักดันเราไปข้างหน้านะครับ เวลาวิ่งเนี่ยจะช่วยให้วิ่งสบายมากขึ้นนะครับ มันจะ ยุบแล้วก็คืนตัวเร็วนะครับผม จะไม่เมื่อย แล้วก็ จะไม่กด ลงไปจนสุดแล้วค่อยเด้งกลับไป ไม่ขนาดนั้นนะครับ คืออันนี้มัน กดลงมาแล้วก็คืนตัวนะครับ ช่วยมีแรงผลักเราไปข้างหน้านะครับ ทำให้ผ่อนแรงวิ่งแล้วก็สบายมากขึ้นนะครับผม นี่เลย Wave Rider 19 นะครับ ตัวนี้ของญี่ปุ่นนะฮะ ไซส์ 29 เซนนะครับ ลูกค้าสั่งมา เราก็จะมีป้าย มี เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ นี่เลย ก็เป็นรองเท้า วิ่งอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจของ Mizuno เลยนะครับผม มีความเบานะครับ เบาแล้วก็ นุ่มเท้านะครับ แล้วก็ ตัวเวฟเนี่ยคืนตัวได้เร็วนะครับ เวลาวิ่งก็จะไม่เมื่อยนะครับผม ก็ใช้วิ่งได้ทั้งจ็อกกิ้ง ไปจนถึงการวิ่งมาราธอนนะครับ ระยะไม่ไกลมากนะครับผม ก็ใครสนใจ Mizuno Wave Rider 19 นะครับ ก็ inbox กันเข้ามาที่ Pure Sport Equipment from Japan หรือ Sneaker and Running Thailand ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ ใต้ วิดีโอนะครับ ก็ใครสนใจก็คลิกกันเข้ามานะครับ ติดต่อได้ทั้ง 2 ร้านเลยนะครับผม ร้านเดียวกันครับ วันนี้ร้าน Pure Sport Equipment from Japan และ Sneaker and Running Thailand นะครับ ก็ขอจบการรีวิว Mizuno Wave Rider 19 Japan แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ